สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน พ้อกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้น้องสาวหล่าเพิ่นกำลังหั่นปลาหมึก สิกินปลาหมึก ปลาหมึกโลละ
50,000
50,000 บ่นะ เอ้า คือขึ้น แต่เก่าคือบ่ขึ้น
ตายแดกปานนี้ว่าย่อ 60 80
โลละ 50,000 พี่น้อง
มันขึ้นแล้ว
ปลาหมึกโลละ 50,000
สวัสดีหลังไมค์ค่ะ
ปลาหมึกก็มีแต่คอมันดอก โลละ 50,000 บาทเนาะ
โอ้
<laughs> 50,000 กีบ
ไผสิรวยปานนั้น
110 บาทนี่แหละพี่น้อง สิพากันตำกินเพิ่นว่า
สายเมา สายเมาสายแจ้ง
ป้าสิเป็นคนตำ
มะนาวตก เป็นหน้าก่อน ล้างมา มะเขือ มะเขือเทศ
10,000 บ่
ถุงละ 5,000 อยู่ไส 10,000
นั่นแหละ
โอ้ย ขึ้นเกิน
มันก็สิขึ้นได้ต่อไป 5,000 มัน
บ่มี
มัน
บ่มีของ 5,000 เนาะต่อไปเนาะ
ก็มันนี่
พันกีบยังหายากซุมื้อ
5,000 เพราะว่า 10 บาทหนึ่งเลย เอาลงน้ำแล้วกันเนาะ ลวกแล้ว
โอ้ บักดำไปจนสิบ่ทันบ่
ไปไส
กินน้ำตาลปี๊บมันเลย
น้ำตาลปี๊บ น้องสาวหล่าไปเอาน้ำตาลปี๊บมา
ฮะ
น้องสาวหล่าไปเอาน้ำตาลปี๊บมา ไปไวๆ ติ๋ง <laughs> น้ำตาลปี๊บ
ยังขาด สายขาดปูดโลดนี่ ฮ้อนจนแหม หน้าใหม่ ใส่นำบ่ มันจืดแล้ว คันจืดก็ใส่
โอ้โห มันบ่ทันจืดดอก
คันบ่จืดบ่ใส่ได้
มันก็ต้มพอดีแหละ
อุ้ย
ยังก็ซื้อ
หมัดโอ้มีสองหมัดเนาะ10 บาทบ่นี่
อะโก้ย
มีสามหมัด
กาบมันนี่บ่ใส่น้ำมันขมเนาะ
บ่ใส่ดอกปะใส่ไปมันขม
ใส่ลูกมันจะแซ่บ
โอ้ยมันบ่ได้แซ่บ
มันขม
แช่เย็นนี่ก็ติกแล้วขมแฮง
เพราะว่าปลาหมึกมันเค็มอยู่แล้วเด้ เฮาก็บ่เพิ่มใส่หลายเด้ เอานัวตายคืนบ่ติน
นั่น
หึ นัวตายคืนบ่
จัดไปแล้ว
เอานัวธรรมดา
เอาแบบอยู่เฮิงๆก็ได้
เอานัวไปอยู่เฮิงๆเออเอา
ตอนปลาหมึกมันโอเค ตอนนี้50,000นะ แสดงว่าครกนี่ก็แม่นไปขายเขาได้ครกละเขาขายครกละแสนบ่นี่
โอ้
ตำนี่นะ
อันนี้หั้นแหล้ว
<laughs> คันบ่กว่าอีก
อืม เห็นตำอันเส้นอันนี้เลยเห็นอยากกินตำเส้นแก้วได้เว้ย
บ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่เลย
ฮะ
แซ่บ
บ่เส้นแก้วน่ะบ่แซ่บ
โอ้เป็นพ่อ
ซิมดูซิน
บ่ซีมได้ป่ะบ่กินมื้อนี้
กินบ่กินกินยาอยากตาย
แซ่บพี่น้องมากินนำกันโอ้โฮ แซ่บๆๆๆ
เอ้ยมาเด้อ
มาแล้วมาแล้วเหยียบร้อยเหยียบร้อยเอาหน้ามา
เอาไปแช่น้ำมาเด้อนี่นะ ไม่ต้องตักบาตรให้อื่นขนม
มันเป็น
สบายดีพี่น้องอันนั้น
เอาไปเสนะ
บ่เอาใส่น้ำจากกระตุกเด้ใส่
มาเด้อพี่น้อง
ไม่ลืมล้างมือ
ล้างมือลูกละ
มาปะลุงมา
มาลูกหลานมาพี่
เออทิ้งนะ
กินเด้อปะลุงมื้อนี้ก็มากินอย่างเดียว
มาเนาะ
อุ้ยหน้าจอตัว อีหยังอันนะ ตัวเละเลยติดมือเยอะอยู่พอไปเปลี่ยนใหม่แล้วฟิล์มนะ
มันบ่มี มาตลาดบักชง
แถวกลางบุญเลยตัวบุญใหญ่นะ
กระบุญในเห็ดไห้เนี่ยมันจังคืออิหยัง หึ้นอะไร
อ๋อ
น้ำให้เนาะ
ยิ้ม
กินหยัง เดี๋ยวไปตามซื่อๆเดี๋ยวเนี่ยโอ้ยห่วงแค่คุณ
เอากินซื่อๆเลย เป็นอะไรเฮ้ยแซ่บอยู่
เดี๋ยวที่ไปนั่งทางเงิน
ผู้ยิ้มมากเห็ดแซ่บอยู่เว้ย
น้องมิ้นขอสินั่งทางนี้
เด้อ
เออ
ร้อย
สวัสดีพี่น้อง
มองมาเป็นไง
โว้ยป่ามึงตายมึงอย่ามาเว้ามึงจะหนากูไปตามให้กิน
อืม เอาตรงๆเลย
ฝรั่งเอ้ย สงสัยใส่แดกใส่อีหยังคือ
บ่เขาเคยด่าว่าเอานัวเอานัวเอานัวตายน่ะเอานัวนั่น นัวอยู่มันบอกเอานัวตายคืน
อืม
เอานัวอยู่ก็เลยเอานัวธรรมดา
หวานคนบ่กิน
ตำเมื่อคืนนี่ป๊าด
มาฮะ
เล็กเนาะ
ผักเลยเฮ้ย
เฮ็ดบ่ดำ
เรื่องเพชรน่ะก็ป้าด
อืม
มาเมื่อคืน
เอามาคืนเองบ่เพชร
อืม
โอ้ยแดดบ่ลูก ยังก็ติดหน้าติดตานะ
เห็นกระตุ้นเหรอ มีแต่เพชร
จักหลับตาบ่ได้ยินแต่เขาเว้ากัน
14บ่ ไปฟังการ์ตูนก็ไปเจอ
จัก
เฮ้ย
14
จักเขาเว้ากันยัง
คุณจริงไอ้บ่กินปลาหมึกว่าซั่น
บักถั่วปลูกปลาหมึกมันสิเป็นหยัง
ปลาหมึกก็ไอได้ ของทะเลเขาใส่ยา
เขาจะยากันบูด
ของขวัญจากใจฉันมอบ
อย่าบอก
ตำหุ่นก็แซ่บแซ่บจอยมาเมียนสิค่ะ
อืม 14นะ
ซื้อมาตำมะม่วง
หุ่ง
จานละ40,000อัน
ขอพัดกันประมาณจองหนึ่ง
ปกติ
50
จักเลย
70
ชิบ
อืม
หมูกรอบกับ บ่หมูตอนที่แบบเป็นอัน อิหยังวะ
เยอะ
ยังชุดเหยาะอยู่ตินะ
ได้เยอะ
เสียแต่มันแพง
นั่นนี่มันเห็นก็ขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่าอาหารมันก็แพงเยอะแหละ
โอ้ย
เราจะพามาหาเรา
เวลากินของแพงต้องไปตี้ตี้
บ่บ่ยาวนะเว้ย
อืม
ยาวไปยาวไปเขาบ่มี
ไปน่ะฮ้อนก็ฮ้อน
พิมพ์สดมันสิเผ็ดเลย
มาตัดผมก่อน
นะตัวบอกกินนะป้านำ ผมยาวปันโจร
ตามมาแหงยำ
ตัดแล้วตัดเปลี่ยนตัดมา
เอาไว้วีป่ายอยู่เนี่ย มันก็ได้แขนเข้าไปกูคืนกูย่านอยู่
อืม
เซ็ตให้เขาแล้วเนาะ
กูย่านเขาสวนเขาอยู่
ให้ไปดอกวันนี้
นั่นแหละไปดีนะ
โอ้ย เสือเอ้ย
ผู้หญิงยุคใหม่หาผัวนะเว้ย
เอาเมียลงหน้า
จะบ่เอาข่อยจะไปเอาเงินมา
ว้าย
ก็ผีว่าแล้ว
อืม
อัน สาวแข่ง ถ้าลองจะคิดละก็สิเอาแล้วเนาะเนื้อหมา
อืม
อืม
หึ
ไปว่า
ไปทอไป
สาว
พี่แต่งเอาไอ้แขก
อืม จ้าบนนะ วันเดียวกันเปล่า
หมูจาน
เฮ้ยคันว่าเขาแต่งเอาอย่าเอาหลายล้านปานนั้นเด้อเฮ้ย เอา5 ล้านก็พอ
งวดตัวหนึ่ง
งานบอกว่าอยากไปเขาเนาะ
ย่านว่าลูกตัวจากปลาเขาโอ้ยเขาแต่งเอาพอแห้งหาอะไรมันเอาด้วย อืม
บุญมีจำได้แล้วเนาะ
ไปเลย
อย่าบอกนะว่าเฮือนทางขึ้น
รอลากใส่นลานกูจะเมียจะไปสร้างที่มาคอเอา
คันว่าเฮือนทางขึ้นมีแต่พี่แต่น้องพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันก็เป็นบรรณาจารย์นั่นแหละ
เมื่อคืนนี่ก็ฮ้องใส่กันอยู่ กับอันอ้ายบ่าวดำ กับอ้ายน้องดำนี่ฮ้องใส่กันอยู่
อันนั้นก็
งามนะ
ลาในบอลนะกันนะ
ทางนี้นั่น
ไปขึ้นไหม
บักเล่
จะหาจุดค่ะ
นี่ยัง
ไปหาพี่น้องด้วยกัน
ผู้หญิงบ่
บ่ยอมคน
ไปลูกอ่ะ
ตอนนี้นะฮะนะเที่ยวนะ
อืม
ใช่ปะ
อืม บ่ได้
ตอนบรรณาจารย์เนาะ
อืม
แม่มา
เฮือนทางขึ้น
หาที่นัดตา เจ้าต้องตามตรงๆนะไม่จำเป็นกัน
อืม พี่น้อง
มันเริ่มจากของเน่า
ก็สิงัวมึงเบิ่งงัวใส่ไปจังหมาหมาขัวเลย
พี่น้องทางบ้านอาจารย์น่ะครึ่งบ้าน บ้านสาวเอื้อย
โอเคหัวบะ พี่น้องบักดำอีกเนาะ
อืม
พี่น้องทั้งพ่อพี่น้องทั้งแม่อีก
สิอึด
อืม
อึดบ่
โอ้ยใครไปตัวกันมา
นั่นแล้วว่ามึงพี่น้องเฮา โอ้ย แล้วบอกว่ามีพี่น้องนะ
อีจันจ้ะ
แต่กลัวไม่มีนะเอ้ยมีแต่เขาไม่ตาแล้ว น้ำเกลือ
น่ะน้ำมะเขือ
แบบเมตตาใช่ปะ
ไปกลัวไม่มี ไปกลัวไม่มีอาจารย์อาจารย์เขาก็บอกคอยไปกินเขานะคันบุญกันนะ
บ่เฮาบ่ได้ค่อยไปกินเฮาว่าพื้นญาติโกโหติกา
ถ้าบ่สนิทปานใด
โอ้ยเจาะนะ
เอาไปอม
เป็นบุญเป็นดองเขาจับมาเล่านะ
อืม
เขาบอกคำมานำ
อืมบ่ได้ฟ้าแหละ
เจ๊ดำหันหลังใส่น่ะ
บ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ยปลาหมึกยอมคนกินหมึกสามตอน